ซีต้าเงาระดับ 6 ของ Shadow Garden เรื่องราวในอดีตของเธอจะเป็นอย่างไร และซีตานั้นจะหักหลัง Shadow Garden จริงหรือเปล่า มาฟังดูกันครับ คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะมีการสปอยของอนิเมะ มังงะ และนิยาย ถ้าใครไม่ต้องการโดนสปอย รบกวนปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ผมเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมที่ช่อง GartoonNew อีกเช่นเคยในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่าซีตานั่นเองนะครับจะเรียกซีตาหรือซีตาก็ได้นะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของซีตานี่แหละว่าซีตานั้นอดีตของเธอนั้นเป็นมาอย่างไรนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายลักษณะคร่าวๆของเธอก่อนนะครับพร้อมคติประจำใจของเธอคติประจำใจของเธอนะครับนี่คือพันธกิจของฉัน แล้วก็คำอีกคำหนึ่งครับที่รู้สึกว่าจะได้ยินบ่อยนะครับนั่นก็คือคำพูดที่ว่าเป็น the best ในเล่ม 5 เลยนะครับนั่นก็คือ ฉันจะแบกรับบาปทั้งหมดไว้เองแน่อีกแล้วครับผมต่อมาครับลักษณะนิสัยของชีตานะครับจะเป็นเด็กสาวเผ่าเสือดาวทองเป็นเจ็ดเงาระดับที่ 6 อุปนิสัยนะครับจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่สุขุมใช้ทั้งดาบทั้งคงจักรและอาวุธอื่นๆได้อีกมากมายครับแล้วก็ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยนะครับจนได้รับฉายานามว่าผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์นะครับแล้วก็เป็นเพราะเป็นคนที่มีนิสัยขี้เบื่อง่ายครับจึงไม่บรรลุอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกง่ายๆว่าเก่งได้ไม่สุดทุกทางนั่นเองรับหน้าที่เป็นสายลับประจำกลุ่มครับด้วยเซนส์เฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยม และก็มีลูกน้องนะครับมากมายเลยนั่นเองนะครับทำให้เครือข่ายข่าวของเธอนั้นค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนั่นเอง นะครับจัดได้ว่าเป็นตัวละครครับที่ไม่ค่อยมีบทบาทมากเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ฐานนะครับเป็น อารมณ์ก็คือเหมือนสายลับนานๆที่โผล่มาครั้งหนึ่งครับเพิ่งจะมาปรากฏตัวในเล่ม 5 เองมั้งที่ผมได้อ่านนั่นเองนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับก่อนที่จะได้รับชื่อว่าชีตาเงาระดับ 6 ของ Shadow Garden นะครับเธอมีชื่อจริงว่าลิลิมนั่นเองเธอเกิดในชนเผ่าที่ทรงเกียรติแม้แต่ในบรรดาเผ่ามนุษย์สัตว์ด้วยกันเองนะครับยังต้องยำเกรงเลยนั่นเองนะครับเผ่าของเธอนะครับคือเผ่าเสือดาวทองต้องบอกว่าเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งเผ่าครับแล้วก็มีเผ่าเนี่ยใต้อานัตเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองเธอนะครับถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีด้วยความรักนะครับเธอนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญาและเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะครับต้องบอกว่าเป็นจัดว่าเป็นอัจฉริยะในชนเผ่าของตัวเองเลยนั่นเองเธอนะครับมีแววฉายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับถึงความเก่งกาจของเธอนะครับพ่อของเธอนะครับที่เป็นหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็รักลูกสาวคนนี้มากนะครับรักถึงขนาดที่ว่าจะให้อยู่บ้านไปตลอดชีวิตเลยก็ยังได้ไม่จำเป็นต้องออกเรือนเลยนั่นเองต้องบอกว่าเธอนะครับถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่อัจฉริยะอยู่แล้วนะครับแต่เธอก็มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เนาะพ่อมาจะซื้อหนังสือตำราระดับสูงเนี่ยมาให้ตลอดซึ่งเธอเนี่ยก็เอามาอ่านประจำแหละครับเรียนรู้ตลอดเวลาเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีรู้สึกว่าชีวิตของเธอนั้นค่อนข้างที่จะ perfect เลยนั่นเองแต่แล้วครับอยู่มาวันหนึ่งครับตอนที่เธออายุได้12 ปีนะครับ เธอนะครับก็เลยมีปานขึ้นมาครับนั่นคือปีศาจสิงสู่นั่นเองนะครับทำให้เธอนะครับถึงกับต้องตกใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับเธอก็เอาไปบอกกับแม่ของตัวเองนะครับแล้วแม่ของเธอนะก็หน้าตาซีดเผือกเลยนั่นเองพอพ่อของเธอครับได้เห็นนะครับก็รู้ทันทีว่าลูกของเธอเนี่ยเป็นปีศาจสิงสู่เข้าแล้ว ในตอนที่ ลิลิมนะครับได้ยินคำนี้ครั้งแรกเนี่ยก็พยายามหานะครับว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็หาไปหามาก็จนได้รู้แหละว่าปีศาจสิงสู่นั้นคือมลทินของตระกูล แต่ว่าพ่อของเธอและแม่ของเธอนะครับก็ไม่ได้รังเกียจเธอเลยนะครับพยายามจะปิดเรื่องนี้ไว้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พยายามจะหาวิธีรักษานั่นเองอาจจะแตกต่างจากเผ่าอื่นๆนะครับบางคนใน storyboard ของคนอื่นนะครับอย่างเช่นเดลต้าอย่างเงี้ยก็พอเป็นปีศาจสิงสู่ปุ๊บเนี่ยก็โดนขับไล่ออกจากฝูงทันทีนะครับก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าเนาะแต่ของเธอนั้นจะแตกต่างออกไปเล็กน้อยเนาะ อ่ะทีเนี้ยครับพ่อของเธอครับก็พยายามหาวิธีรักษานะครับจนผ่านไปได้1เดือนครับเรื่องราวนะครับมันก็แตกครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีการแข่งแย่งชิงอำนาจกันในตระกูลนะครับอาจจะมีตระกูลหลักและตระกูลสาขานั่นเอง ตระกูลสาขานะครับก็ด้วยความที่อยากจะเป็นเจ้าตระกูลเนาะ ก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าไปชักนำอีท่าไหนมาเนาะข่าวได้หลุดรอดออกไปนะไปหาถึงตระกูลสาขาแล้วก็ทำให้บาทหลวงนะครับบาทหลวงระดับสูงคนหนึ่งครับเดินทางมาที่นี่นะครับมาเพื่อ เก็บปีศาจสิงสู่นั่นเอง การพบเจอในครั้งนี้ครับทำให้พ่อของลิลิมเนี่ยหรือพ่อของชีตาเนี่ยโดนจับตัวนะครับแล้วก็ เกิดการต่อสู้ขึ้นนะแล้วก็อ่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่ว่ามีเนื้อหาค่อนข้างเยอะแต่ใจความสำคัญของตรงนี้ก็คือ ตระกูลของ ลิลิมหรือชีตาเนี่ยครับเป็นตระกูลที่ได้รับสืบทอดเลือดโดยตรงนะครับมาจาก1ใน3วีรชนของเผ่ามนุษย์สัตว์นั่นเองที่ทำการต่อสู้กับเทพมารเดียบรอสสรุปง่ายๆก็คือลิลิมนะครับมีสายเลือดโดยตรงนะครับของวีรชนนั่นเอง ซึ่งเป็นตระกูลที่ผ่านมาแล้ว 4-5 รุ่นนั่นเองนะครับหัวหน้าเผ่าของตัวเองครับแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีการสืบทอดสิ่งที่เรียกว่านิทานครับเพื่อเป็นการบอกเล่าวีรกรรมส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น หนึ่งในนั้นครับเป็นนิทานที่เกี่ยวกับลิลิซึ่งเป็นวีรชนของเผ่ามนุษย์สัตว์นั่นเอง นิทานนะครับได้มีการเล่าถึงว่า เหล่าวีรชนทั้ง3ครับซึ่งเป็นผู้หญิงทั้ง3คนเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับเทพมารเดบรอสและได้ทำการต่อสู้แล้วก็ทำการชนะเทพมารเดบรอสมาได้แล้วก็มันก็เป็นเนื้อหาแล้วครับว่าเฮ้ยนี่คือเรื่องราวจริงๆของวีรชนพ่อของเขาเนี่ยหรือก็พ่อของลิลิมเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าทางบาทหลวงเนี่ยบิดเบือนเรื่องราวที่เป็นความจริงครับโดยการอ้างว่าวีรชนทั้ง3คนนะครับเป็นผู้ชายแล้วก็ยังอ้างอีกว่าคนที่เป็นปีศาจสิงสู่ครับต้องได้รับการชำระล้างและไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ ซึ่งตรงเนี้ยครับมันย้อนแย้งกับนิทานที่มีการสืบต่อกันมาเนาะทางหัวหน้าเผ่าหรือก็คือพ่อของลิลิมเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมนิทานเรื่องราวมันถึงไม่เหมือนกันล่ะเพราะอะไร นะครับจนได้ข้อสรุปครับว่า ทางศาสนจักรเนี่ยครับได้มีการบิดเบือนเรื่องราวนะครับแล้วก็ทำการกุเรื่องขึ้นมาแล้วก็โยนความผิดให้กับลูกหลานของวีรชนเนี่ยว่าเป็นปีศาจสิงสู่นั่นเอง ตรงนี้แหละครับทำให้พ่อของเขาเนี่ยหรือพ่อของลิลิมเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับทางบาทหลวงเนาะ ทางนักบวชระดับสูงนะครับแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันว่าไม่น่าจะสู้ได้นะครับแล้วก็ยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องลูกนะครับแล้วก็เมีย และทางเมียครับก็พยายามพาลูกของตัวเองครับหนีไปครับซึ่งในเวลานั้นนะครับ ลิลิมนะครับหรือชีตาเนี่ยมีน้องอีกหนึ่งคนครับเป็นน้องชายนะครับก็หนีไปด้วยกันซึ่งในตอนระหว่างนี้ครับก็แยกเป็น2ทางนะครับแม่หนีไปอีกทางนึงลูกหนีไปอีกทางนึงโดยที่แม่เนี่ยตั้งใจจะเป็นตัวล่อนะครับตามที่ผมเข้าใจนะ แต่ว่าก็ล่อไปได้สักพักหนึ่งครับแล้วก็ไม่รอดเหมือนกันจากนั้นทางตัวของนางนะครับก็ได้รับภารกิจมาจากพ่อนะพ่อเขาบอกว่าก่อนที่พ่อเขาจะบอกให้ทั้งสองคนนี้หนีไปเนี่ยพ่อบอกว่าให้ไปทางทิศตะวันออกนะครับไปทางเมืองมิกาจะมีคนที่สามารถรักษาปีศาจสิงสู่ได้อยู่ต้องไปที่นั่นนะลูกเพราะที่นั่นมีพันธกิจของเราอยู่นั่นเอง ซึ่งไอ้คำพูดคำนี้ครับว่าคำว่าพันธกิจเนี่ยแหละมันเป็นคำที่ตอกย้ำให้ชิตานะครับเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็หนีออกมาจนสุดครับแม่เป็นตัวล่อแล้วใช่ไหมก็ หนีออกมาสุดจนมาเจอชายหาดแล้วก็เดินเลียบชายหาดไปสุดท้ายก็หนีไม่พ้นครับไปเจอกับบาทหลวงระดับสูงนะครับซึ่งเพทอสนะครับก็หลังจากทำผลงานครั้งนี้ได้นะครับเขาก็ไต่เต้าขึ้นไปเป็น1ใน12อัศวินโต๊ะกลมได้สำเร็จนะครับก่อนที่จะจบเรื่องราวตรงนี้ครับก็คือต้องบอกว่า เพทอสเนี่ยได้เป็นคนที่โหดเหี้ยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการสังหารน้องชายนะครับของลิลิมเนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยครับก็คือตัดหัวในอ้อมแขนของเธอเลยทำให้เธอแค้นมากนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่แบบปูมาที่แบบ ซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้เราจะได้รู้อยู่2อย่างครับว่า เผ่าเสือดาวทองสืบเชื้อสายนะครับมาจากลิลิซึ่งเป็นวีรชน1ใน3วีรชนนั่นเองเพราะฉะนั้นเผ่าเนี้ยจะต้องโดนกวาดล้างแน่นอนครับว่าเพสทอสเนี่ยก็ทำการกวาดล้าง เผ่านี้ทั้งเผ่าเลยนั่นเองครับสรุปตายห่ากันยกเผ่าเลยครับไอหัวหน้าสาขาที่พาไอบาทหลวงระดับสูงนี่มาก็ตายห่าเหมือนกันเอาง่ายๆคือเหมือนชักศึกเข้าบ้านอะตายห่ากันหมดเลยก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับสำหรับเรื่องนี้ อย่างที่2ครับก็คือเธอเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวของเผ่าพันธุ์ที่ยังเหลืออยู่ครับของเผ่าพันธุ์เสือดาวทองนั่นเอง ต่อมาครับจากนั้นเธอครับก็โดนต้องบอกว่าทารุณกรรมเลยแล้วกันเนาะแล้วก็โดนพาไปนะครับไปที่ศูนย์วิจัยเนาะแต่ระหว่างทางครับก็มีการปรากฏตัวของชาโดว์เข้ามาช่วยนะครับ ลิลิมเนี่ยอยากได้พลังเนาะอยากแก้แค้นเนาะแล้วก็ชาโดว์ก็ปรากฏตัวมาในเงาแบบเท่ๆเลยอยากได้พลังเหรอเดี๋ยวฉันจะมอบให้อะไรก็ว่ากันไปนะทำให้นางเนี่ยครับหลงรักเลยแหละคือเทิดทูนชาโดว์มากๆแน่นอนครับว่าต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะ แล้วจากนั้นนะครับลิลิมนะครับก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นชีตานะครับแล้วก็ได้เป็นเงาระดับที่6ของ Shadow Guardian ในเวลาต่อมานั่นเอง แล้วชีตาทรยศองค์กร Shadow Garden ยังไง คือมันเป็นการสนทนาครับระหว่าง Shadow กับชีตาเนาะ ด้วยความที่ว่าชีตาเนี่ยเหมือนกับว่าในเล่ม5เนี่ยเข้ามาทักทาย Shadow เนาะว่าสุขสันต์วันเกิดท่าน Shadow หรือนายท่านอะไรเงี้ย Shadow ก็แบบ บอกกับว่า ขอบใจอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าฉันไม่ค่อยชอบวันเกิดเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการตอกย้ำว่าฉันมีอายุเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วด้วยความที่ character ของ Shadow คือการพูดไปแค่ไม่กี่คำอะแค่นั้นอะจากนั้นไอชีตามันก็เข้าใจแหละเพราะว่ามนุษย์นั้นมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างสั้นเนาะในการทำเป้าหมายให้สำเร็จซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ มันเลยกลายเป็นว่า ชีตามันก็เลยคิดว่านายท่านต้องการชีวิตที่เป็นนิรันดร์ใช่ไหม ชาโดก็ตอบว่าก็รู้ดีนี่นะซึ่งมันเป็นการตอบน้อยๆเนาะแล้วก็อีกฝ่ายก็ตอบมาคำสองคำเหมือนกันแล้วก็อีกฝ่ายก็มโนอีกฝ่ายนึงก็มโนเรื่องของตัวเองที่ชาโดมันตอบว่าอย่างนั้นก็เพราะว่ามันตั้งใจว่าอยากจะแบบ มีชีวิตอยู่นานๆเพื่อเล่นเป็นเทพในเงาอยู่สักพันปีอีกพันปีค่อยโผล่มา reset บทบาทตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยแค่อยากเล่นเป็นเทพในเงาแบบตลอดนิรันดร์อะไรอย่างนั้นแหละ แต่ชีตามันมองว่าอ๋อนายท่านต้องการที่จะปรับเปลี่ยนโลกอะไรอย่างนี้คือมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าช่วงเวลาของตัวเองนั้นมันน้อยนักซึ่งตรงนี้ครับถามว่าหักหลังไงมันหักหลังตรงนี้แหละซึ่งการคุยครั้งที่2เนี่ยก็คือมีการคุยครั้งแรกมาแล้วรอบนึงเนาะตอนที่ชีตาเนี่ยเอาของฝากมาให้ตอนนั้นขอไม่ขอพูดแล้วกันเนาะขอพูดครั้งที่2ที่มาคุยกันแล้วกันก็คือ ชีตาเนี่ยก็บอกว่า ถ้านายท่านต้องการชีวิตนิรันดร์เนี่ย เดี๋ยวฉันจะหามาให้ ที่ในการหามาให้ของชีตาในความหมายก็คือจะคืนชีพเทพมารเดเบรอส มันสอดคล้องกับเป้าหมายของลัทธิเดเบรอสพอดีเลยใช่ปะล่ะ พอการคืนชีพขึ้นมาเสร็จทีเนี้ยมันก็จะมีไอ้พวกเม็ดยาหยาดแห่งเดเบรอสเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นการบอกในว่าชีตาเนี่ยจะทำการช่วงชิงสิทธิ์ทั้งหมดของลัทธิเดเบรอสมาแล้วขึ้นไปผู้ปกครองโลกเบื้องหลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอมันถึงตรงนี้ใช่ปะการคืนชีพเทพมารเดเบรอสมันขัดต่อหลักการของ Shadow Garden ซึ่ง Shadow Garden เนี่ยทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดองค์กรลัทธิเดเบลอสให้หมดไปใช่ปะแล้วก็ช่วยพวกปีศาจสิงสู่ที่ถูกทำร้ายอะไรเงี้ยหยุดองค์กรแล้วก็หยุดการคืนชีพของเทพมารเดเบลอสอุดมการณ์เนี่ยมันเป็นแนวทางของอัลฟาใช่ปะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่านายท่านต้องการพลังชีวิตที่เป็นนิรันดร์ไงชีตาก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจะเป็นคนคืนชีพให้เองอารมณ์ก็คือจะเป็นคนที่ทรยศและหักหลังองค์กร Shadow Garden จากนั้นตัวเองเนี่ยก็จะไปขอคนรับบาปทั้งหมดเองว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนก่อหายนะขึ้นมาเองก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าเกิดการคืนชีพเทพมารเดเบลอสเกิดขึ้นสำเร็จเนี่ยโลกอาจจะพังพินาศได้เลยเพราะฉะนั้นเธออาจจะเป็นต้นเหตุของการทำให้โลกเนี้ยพังพินาศนั่นเองจึงเป็นที่มาของคำว่าหักหลังองค์กรนั่นเอง ผมมองว่าชีตามันบอกกับชาโดอย่างชัดเจนเลยนะว่ามันจะคืนชีพเทพมารเดเบลอสขึ้นมาซึ่งชาโดก็ตอบแบบน้อยๆว่างั้นเหรอเธอจะโดนเกลียดชังเอานะซึ่งไอ้คำพูดของชาโดมันคิดไปอีกเรื่องนึงว่าเฮ้ยการคืนชีพเทพมารอะไรแบบนั้นมันคงจะไม่ดีหรือเปล่าเธอจะโดนคนอื่นเกลียดเอานะอะไรอย่างเงี้ย ไอชีตามันก็คิดว่า มันจะต้องมีคนแบกรับบาปนี้ไว้นะซึ่งนางอ่ะผมประทับใจบทพูดนี้ของนางมากเลยว่า ถ้าเกิดเธอเป็นคนทำเนี่ยเธอจะขอรับบาปทั้งหมดแทนนายท่านเองแล้วถ้าถึงเวลานั้นนายท่านก็ทิ้งตัวเองไปได้เลยทิ้งชีตาไปได้เลยตัวเองจะไม่โกรธอะไรเลย อารมณ์ก็คือแบบจะเอาพลังนิรันดร์มาให้นะแล้วถ้าเกิดจะถูกตาหน้าว่าเป็นคนบาปหรือเป็นคนที่โดนเกลียดชังทั้งโลกก็จะยอม อารมณ์นั้นเลยเว้ย แม่งแบบ เท่จังนี่ก็คือการสนทนาของทั้งสองคนนะครับแล้วก็มันเป็นการเหมือนการปะทะกันระหว่างสองแนวทางเนาะระหว่างอัลฟากับชีตาว่า แนวทางนี้จะไปในทิศทางไหนซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องมันถึงจุดเนี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะ มันเหมือนกับพยายามจะบอกว่าชีตา บอกว่าอัลฟากับท่านชาโดว์ใจดีเกินไปอะไรอย่างนี้ใจดีประมาณว่าไม่อยากคืนชีพเทพมาเดบรอนแล้วก็ ชีตาก็บอกว่าอัลฟาไม่ได้คิดถึงตอนที่ว่าพวกเราโค่นลัทธิได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อหมายความว่ายังไงก็คือพอโค่นลัทธิได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยนะก็คือเท่าที่ผมอ่านมาในเล่ม5เนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจเนาะถ้าเกิดลัทธิโดนกำจัดไปเนี่ยก็ การ Shadow Garden เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็น คนที่อยู่เบื้องหลังแทนทั้งหมดแต่ทีเนี้ย Shadow Garden ก็ไม่ได้ว่าจะอยู่ได้อยู่ยงคงกระพันตลอดใช่ปะดูผมมองว่าชีตาอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นอยากให้โลกเนี้ยมันสงบสุขแบบไม่มีข้อผิดพลาดเนี่ยมันจะต้องอยู่ใกล้ปกครองของท่าน Shadow ซึ่งถ้าเกิด Shadow มีชีวิตที่เป็นนิรันดร์เนี่ยจะต้องทำได้อย่างแน่นอนผมมองว่าชีตาคิดไปในแนวนั้นแต่ว่าทางของอัลฟา อาจจะมองว่าการคืนชีพเทพมันเดบรอสมันอาจจะทำให้เกิดวินาศต่อโลกหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นซึ่งมันเลยกลายเป็นการขัดกันระหว่างสองแนวคิดนี้ เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันความเบียว ของ <laughs> ความขัดแย้งความกาวของทั้งสองตัวละครนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมหวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ